ยังได้ข่าวยังได้ข,าดขา่าวเอ้ามาทางนี้ก็บมีข่าวอีกแล้วพี่น้องเลย <characterized> เป็นไดยเจ้ามีข่าวกินพี่น้องเลยเอ้าเอ้ามาตุ๊กคนกุ๊กพี่น้องวุ้ยตุ๊กุขอบาทบางคูนเนาะมาตุ๊กพี่น้องเลยอเอ้าเอ ปึ๊บทางเขาว่านพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีตอนคอยคำลงแรงพี่น้องเลยเนาะอ้าต้มงมาวันนี้เป็นเออเติร์ดมาจันพี่น้องเลยปุ๊มอ้าปวดต่อมันเนาะขยันดีดีนี่มาตะกี้ปลาพี่น้องเลยผูกมาวันนี้ใหม่เบิดจนเดะพี่น้องเลยตะกี้ปลาหกหืออันนี้แถวนี้ตุ๊เอ้าปั๊บกล้องหนัก หนาเลยก็ตรวจพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องหนาได้เลยค่อยหนาได้เลยประจันพี่น้องเลยอ่าขับรถเงยับเงับอยู่เนาะอ้าต้องมาบเลโอ้จุ๊กจุ๊กฮู้ฮูเฮือนเฮือนไปนี่ดังนี้เนาะตู้เงาะพี่น้องเลยตู้เงาะบอกแล้วอย่าซื่อยมาหมดแล้วพี่น้องเลยทั้ง

ทุกูทางนี้ก็ได้ทาง,งเพิ่มโอ้สบายดีเปล่าเราจะตกใจท่าดีไม่ท่าเด็ดนี่นะเอ้าคงแท้เด้นี่นะสบายดีสบายดีน้องผู้ทางนั้นกันกนั่งคอยอยู่พี่น้องเลยอ่ะคือผมเห็นคือมือดแท้นี่บ่ชุ้มก่อนพี่น้องเลยผู้นั่งโขดโปดรอยู่เรากันเลยเอา้เอาอาปอตัดผ่ามาแบนี้ยังคือคอยแท้นำกัน มันไ่แห้งโอ้ยมัทธรณีบ,บ่นี่อ่ามันจะกินได้อีบอ่หนิไม่แดงแท้ยังคุ้นยังคุ้นเอาสบายดีเดอ้อเนาะโอ้เอเอเราหยุ่มคลอยเนาะอ่าโอ้โอ้แดงเนาะมันสิมาเข่าได้อีบอ่นี่นะบ่ได้แน่นี่นะม่แต่หยุ่มพลิ่นนิดอันนี่เนาะ Những điểm ừ, à, ừ. à, uh, wow, như mỹ đấy, nên là hốt hộp phá cột nữa nè. A bài bó. No, doi. Hả, nhóm, nhóm. Sì, ok, ok. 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 Ok,

มีบ่อื้อเอ้าบ่ได้บิเด้อบ่ข้าวเย็นกะอย่างน้อยเยละโหนอยยกําลังนึงข้าพี่น้องเนาะอ่าลาไปบ่มีบคนคนไปซะแล้วบ่ไปอนอยมาหึงเด้อบ่นี่ nhảy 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 huyên mát đồn là bông đồn đồn này nhang karin nhang anh nè nó đang thăng lên mông thằng này đang chơi họ sẽ âm họ nhả họ nhả mông ờ. ừ. ừ. rồi một pho rồi một pho rồi họ ừ. nhả mình thì nó ừ. Ừ. rồi, ừ. rồi. Ừ. Và hết việc hết gan chỉ từ một งามระัาไปเด้อเชิไปหารับจางจีนรนับจางจีนจีนตัดไมตัดไมเจ็บไปลาลยเฮามาเอาชมพันมือเลยตอออกมาได้ไม้ตอเทาแล้วดอยยิ่งเอฟมาได้ตอเทาตอเทาออกไม้มาได้เฮเทาห้าสิบพันมือเลยเทาเื้อไปดวยตอประาหลุประหาหลุ่ไหมฮาหอยปะคอลาแล้ว โดยแปคคนถูกคนอยากกินลูกเลยใ่เหกินเขาเนื่อวานนี่พราตันสปะคอเขากินเขาออ่ออคอเขาได้แบบว่าเธอเขาชุกินตักถ้วยนึ่งเขาเขาสารอะนึขาแลยกินกินตะไรนี้มือมือไปมีเงินซื้อเข่าม่มีเงินเก็บตรงนี้มัดมียางดีเลยบ่า ชิพันบมอะไรเขาเฮแต่ขนเกาบ่มโเลยเลยอวยเต่ารวยรวยรวยอไยรวยรลยรอยรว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 ย ไปคอใช่น่ะอ๋อแต่พนบวกแล้วน้อยพอะเบอย่าพอพันบวกหน้อยไม่ได้มันได้รูม้เข็นเขาไม่ได้รูมายรไม้ก็หมดแล้วยามนี้น่อยหน่อยาเนาะงานทำะไรคนพกไปได้ีพักกับบุีหรอพ ได้ไปนวกินอะไรเรีาวเห่าเรียวบานรบาดคอคอเรารอสภัดคอตึงไปนวกกินอืไปนวกินที่คอลอยไปกินที่คอมีแต่คอมาเลยเออไม้่ม่ด้ดคนายได้คนมีเงินอะัรน้อยซอยอ่าหนึ่งหนึ่งข่านี่ได้ได้ยังกินกลับมาเนี่ยฮะมีแต่ว่ได้กินนียได้ยังกินแล้ว ได้ยังมีได้ยังกินแรงมื้ยนี่บ่มี่กึ่งหยองมือนีแบ่มีเอาบะหมี่ข้าวนี่กินแล้วไงกินเจ่วกับเผ็ดแจ่วกับเพ็ดตับเท่าเลยไม่มีหารอย่างเดียลูกเออไปเท้าก็เท้าแห้งก็ไม่ไรคอน้าม่หน่อยแห่งก็แห่งพาราจ้างก็ไดรตายแบบนี้เลยโดนน้ำหน่อยก็ได้เงินน้ำหน่อยน้อย

ได้เพิ่มขึ้นได้อะนได้นิเโตกแล้วอ้โบักขดูยหงใครแน่ะมือกับบริภากันไปใช้ที่ตอนนี้นะบอพากันอยู่แต่บ้านนี่นะไปคุกูกลนเลาห้เขา ชื่อคนดุเนี่ยเข้าไปนี่เนาะมือจับอะไรพาเลยลวดลอยมดนี่เป็นยังนะลอยแต่ลอยเป็นลอยแกะปลายแกะปลายเลยไงจับเป็นเตหึงนะแต่น้อยโอ้กะออกไม่ได้เลยไม่มด้เลยจับใหม่จับใหม่จับพาไปตัดมานฉยก็ไม่ได้เพรหะเฮงอ๋อ ทางไฮก็ไฮไฮนก็คือแบออกกับอะไรจังนีเลยเบืงหาเืองจำม่เพังเลยอ๋อแบบนี้ตลอดเลยมะไอะไึเลยอือแห้งไกอซักสันาเนีใช้ลงเอาพาด้พาแสดงว่าใช่ใช่งานมือคางเดียวแค่บงนี้จับพาจับไม้กับเบื้องนี้พากับไม้อยทางไฮทางปากับอะไรทางโมเป็นล เขาเบร์เบร์ห้ตาอะไรทางโดยโอยโอยเป็นตะสุกง่ายอยบ่เขานี่หัวะหามันใหม่มเอเนาะยใหม่จนว่านั่นหัวเรากเนาะไฟเรากับุ่นเ่ไฟแสงสว่างกเนาะให้เสียบไว้อย่บ่นะ เสียบอยู่เนาะตอนขึ้นตอนขึ้นเอาขึ้นบอตอนเว้นอะตอนเว้นอ่ะลงมาตากไว้นี่ใหญ่ขึ้นใหญ่ลงมหน่อยเนาะเขาบูมีไฟฟ้าได้ไฟฟ้าต่อเขาบูบี่งานงานสามล้านแพงบอแพงสามล้านเลยสามล้านสามล้านได้สามล้านนี่ได้เลยได้ไสามล้าน โดยโดยบ่มีเงินเขาวดเขาชาตเบ่มีเช็ดีบ่มอะไรจังหวัดดีโอ่ดยประตูก็บบมีบ่น่ะบ่มอเลไเนาะแบบนี้เลยพี่น้หงเนาะมีแต่ไห้กลมเนาะที่ว่าเป็นเป็นเห็ดนี้เห็นไหมส่วนหลานี่ช้แจะไห้กลม โดยเฮ้ยดินเจ้าหอดใช่นี่เนาะเจ้าไม่ไรบ่ดินเจ้านี่หอดใช่หอด่ร่อบ่เขาบ่เลยเลยนี่เาหลักเลยโดยพาหลักเลยหะหลักเดนโดยโดยอ่าอ่าเนาะยโดยโดบ่กือไอไรโดยมีจ้าโลเขากินตอนนี้นะ บังโล่ลงปานเราลปหาเกินะน้อยขากินวมีตอนนี้เนาะเฮ้ยยัง้อดึงอันบอเอออมื่นีมกเบ็ดเบิดอะไรสิไปเอาใช้บานนี้ตะขอเอ้ตะออออลงกันล่ลงนี่เป่าญ่เป่าเปล่าไบอกมาบีกันซื้อแต่หานเลยสิบโวน ซ <No. S 2> ื่อไเป่าเปล่าไงเนจ็ดแสนปดแเอาเขาในแต่เขาชื่อเป็นกัน uh oh. ไม่ไรชื่อเปล่าเขาน้อยอาไปซ่องเชือกกับบุบมีอ้าไปชื่อเขานไปลูาาปลกกนไม่ไร mm. กินด้วยเขาน้อยน้อยไปขลูกเขาเซลกินเขาลาวจอกออนเขาเขาชกชน้นนี้กินลูกเขา <No. S 2> ไกินมาลูกกิน

อ่าพังนามเบาแป๊บอ่าอันนี้อันนี้ยังโงเรียนบ่นี่นะอออมีคนเรียนอยู่บ่ตอนนี้มีนเนเาแต่ยายตบ้านมีโอันนี้อันนี้่มีเียนโอ้มีมีบ่มีาคบ่มีอันครูสอนครูสอนอือีใหญ่แอ๋อๆๆยยัง ยังเข่าแอดอืมอ้าเนาะนอะเข่ากินบะหมี่เราอะเนอะพี่น้องเลยเพราะว่าเพราะว่าเฮือนหลังไรเนาะมีแต่บะหมี่เข่ากินพี่น้องเลยเข่ากินเงินสมชก็จะไปแล้วเงินกินมีแล้วขี้ดินก็ไปขี้ดินนี่เป็นของตัวเองเนอะวันนี้เนาะโดย ตะกี right? lord, so um s <S uh ้ขีดดินขีดดินกับผมไ่ได้เป็นของตัวเองพี่น้องเราคิดหมดหัวใจแล้วโดยวันนี้ซื้อเพิ่นซื้อดินแถวแล้วเนาะมันยังเข่ายังน้ำบัดนี่โอ้ยเนาะถ้าบอกว่าฉันซื้อรวยใช้บัตรไ่ได้ได้ใช้บ่ได้เดยลูกสาวไม่ได้ไปหาอย่างบ่ไปหาเลยชาว ไปลินบ้านนีทำก็จบยาดยันขดไปเรนไปลินบ้านน่มึจะดึงมันดูมนเหยยอยนดอยดเนาะาุกอย่ข้าวเพิ่กดมีายนามาทํามาเมื่อจ<ว>ุดน<ว>ี่คือเกาคือเราไม่นี้กได้ nó Anh... dù vang khuôn cái nào áo áo sẽ lo vào này có lấy chiếc khẩu đây nó là có đây nó sẽ khẩu kín nó nhưng để nào à à xe đó rồi à đó, á, trạng, ouais, tụ, cần, hơn, rồi. à rồi là... à nó rồi sư khẩu kín đó เป็นเงินอาหารของเตี้ยแป๊รอบก่อนแบบพี่น้องเอ้ยุญก็อ่ายังบ่ได้ซื้อเนาะสิว่าเดือนะเนาะก็เลยสิไปไปซื้ออันน่ะเป็นกระต้มขนมมาไว้แจกจ่ายพี่น้องเนาะอ้านนึงตนนพี่น้องาาไปเด้อยส่งกบ่ใช่เนาะเอเอาพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อนเนาะ ป้าตัดผ่ามานี่พี่น้องมันหมองเลยบาทนี่บันเวลาเฮ็ดกินยังนะอือ่าเจ้าเจ้าเจ้าเก่งยังลูกเหมืงนรู้หะเหมืนไฟใหม่แล้วมั้จ๊ะอ่าเอ๊บโอ้เก่งกระดูกพี่น้องเลยน้องกระดูกหมูวะไก่ไก่โอ้เก่งไก่เจ้าเก่งเองบ้านนี้แม่เฮากินแม่วะโอ้กี่บาทเจ้านังเผาเจอ น้ามันชิบกเลยเห็นบ่าหนิแร่เท่ร่นเลยเนาะทางนี้ก็ช่อมอยู่พี่น้องเลยอยากว่าอยากบอาเนี่ยแจกไก่พี่น้องเนาะนี่แหละเพื่อนเอาเอาเดี๋ยวน้องห้เพป็นอันนั้นพงษ์ไปกินกันเนาะเอ้าหืมได้เข้าวเอ้ามาทางนี้ก็มีข้าวอีกแล้วพี่น้องเลยเป็นไดยเจ้ามีข้าวกิน เข่ากินบมนแล้ว<ด>อเอาใได้เฮิอนอยากได้เฮิร์นอีก<ด>อเข่ากันอยากได้เฮื่อนกอยางได้พี่น้องเลยเข่ากับเพื่อนจะเอาไหนก่อนเอาเงื่อนฮะเข่ากับเพื่อนเอาไหนก่อนว่าอีละรรหวางเข่ากับเพื่อนเอาเลยฮะเอาหมดเลยเอาให้เลือกอย่างไรอย่างหนึ่งก่อน ข้าวบ่เนาะบ่มีข้าวกินกลับบ่นี่มีบ่ข้าวกินกลับมื้อนี้มีบ่กิดฮะอึดบ่มื้อนี้ล่ะมีอยู่บ่มีกิน่บ่ได้ได้ะโลนึกมีอยู่โลนึงตอนนี้อือกินจักคนกินจักคนเอ้ยาเอ้ยาแม่าพอเด้ฮะ พอ่อ oh oh. ตายแล้วพ่อตายปะโอตายไะโดนแล้วโดยโดยโดยเอาใหไพใหม่แล้วจั๊กนะลามีข่าวกินยักได้ข้าวปกติลาไปหางั้นใช่ไยมฮะโดยนี่เนาเฮือนเพิ่นกันนะให้คนได้แม่เจ้าเขี้ยวหมากนี่บ่เออ แม่เพิ่นเที่ยวมายัางอยู่เพิ่งสบายดีเด้อเนะาะโดยเ <c oughs> <c oughs> จ้าได้ข่าวของเฮียนอยู่บ่าขาบ่ได้บ่ได้พอหนึ่งพอหนึ่งอ่านเป็นบ่อ่านเป็นบ่อ่านบ่เป็นอ่านบ่เป็นโดยเอาเอาเก่งใกล้เก่งใกล้ตักให้รำบ่ากินน้ำได้บ่หนินฮะให้กินน้ำมีบ่นิอยากกินข่าวได้หนีิ Ach, chị nằm ngót. Chị mất đây, chị mất đấy, Chị nằm ngót ai. Chị nằm bảo ai. Chị nằm ngót ai. Chị nằm ngót ai. Chị nằm ngót ngủi. Chị nằm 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 ngủi. Mmmm, chắc chắn chưa kịp. Mmmm, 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 chưa kịp. อาวอาวปรงขึ้นไปชูแม่กินชาไผ่ชีอันน่ะใหม่อันน่ะก้นหม,อม้อเลยเดี๋ยวบ่าวมีเงินชิซื้อมาให้เด้อเข่าเด้ออ่าเมื่อนี้มีวาไรเอาไปซื้อกินก่อนเด้อเอาสบายดีก่อนเออเด้อสู้ๆเด้อตากแนงปล่อยอยู่พี่น้องเลยเนาะ <c oughs> ป่ะสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กอ็อาบุตรก็จบไปเพียงจำนี้ก่อนเนาะกลับไปตามเพื่อนประตูนั่นแน,น่ทำน้อยแนะ่ เอาเงินให้น้องน้อยเพิ่น50,000กีบเนาะโดยอ่ะสําหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุก FC ที่ก้าลังติดตามนะครับชมพบเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิมสําหรับวันนี้ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ